ชื่อโลกเอาเป็น สานฝันวัยเด็กแล้วกัน เพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่น mod Twilight Forest กันนะครับ ตอนเด็กผมเห็นพี่คชาเล่นแล้วผมอยากเล่นมากเลยครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไง จริงๆมันเหมือนจะเป็น Crazy Craft หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ผมแบบ โตมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันลงยังไง ผมก็เลยเล่นแค่ Twilight Forest ไปก่อนนะครับ ก็สร้างเลยครับ อันนี้คือผมกำลังจะสร้างประตูไปโลก Twilight Forest แล้วครับ แต่ว่า ก็เดี๋ยวรู้กันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขุดรูดอกไม้ แล้วก็เพชร อ้าวไม่ได้ ทำไมต้องขุดรูกันล่ะ โอ้ยแย่ละ แย่ละ ก็คือผมพยายามเปิดทุกอย่างนะครับ เปิดแบบใช้คำสั่งครับ แต่ว่ามันใช้ไม่ทันนะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็คิดไม่ออกนะครับ ว่าทำไมไม่เอา pickaxe ขุดหินออกไปดีๆครับ จะได้รอด แต่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็นี่นะครับ จะเป็นวิธีการทำประตูไปโลก Twilight Forest นะครับ ซึ่งของที่เราจะใช้ก็ จะมีน้ำครับ มีดิน มีดอกป๊อปปี้ครับ แล้วก็จะมี เพชรนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็ขุดดินครับ ให้วางน้ำเป็น4บล็อกตรงกลางนะครับ แล้วก็วางดอกป๊อปปี้ล้อมรอบ โดยที่ข้างๆจะต้องเป็นดินด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็แค่โยนเพชรลงไปครับ เสร็จแล้วครับ โดดลงไปได้เลย โอ้ มาแล้ว อุ้ยฝนตก อุ้ย ต้นไม้ก่อนเลย มาแล้วเนี่ย Canopy Tree Rock อุ้ย อะไรอะ มีรากด้วยเหรอ ราก โดยที่หลังจากมาโลกนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ
มันคือรากกากใช่ไหม
ก็จะเหมือนกับไม้ครับปกติทั่วไปก็ตัดไม้ครับของแล้วก็สำรวจหาของไปเรื่อยๆครับ มันมีตัวอะไรเกาะต้นไม้อยู่ด้วย จักจั่น อะไรวะนะ โดยจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ ดูเหมือนมอดนี้จะต้องตีบอสทุกตัวนะครับ เพื่อที่จะไปที่ปราสาทแห่งจุดจบนะครับ โดยที่จะเริ่มจากบอสงูนะครับ แล้วก็ ไล่ตาม ไปทางขวามือนะครับ จะเป็นที่สุดท้ายที่เราต้องไปนะครับ โดยเราต้องกำจัดบอสทุกตัวนะครับ อุ้ย ไฟจะโอ้ หิ่งห้อย อาหารก่อนเลย ไปหน่อย The Silence of the Forest ก็คือมันมี quest เฉพาะด้วย อ๋อ ก็คือตีสักตัวตาย ได้อะไรอะ เนื้อ ดิบ อย่างแรกจดพิกัด วิหมา อุ้ยอะไรอะ เยสปราสาท เยสโด ทางเข้าอยู่ตรงไหน นี่คืออะไรเนี่ย อุ้ย อะไรอะ ตายปะเนี่ย เขาแตะ แตะ ไม่เป็นไร มันคืออะไร safe zone เหรอ อุ้ย มันเดินออกมาไม่ได้ อ๋อ ก็คือ บาเรียกันผี วิ่งจะรอบไปเนี่ยทางเข้ามันอยู่ไหนวะ อันนี้แหละ เหมือนประตูเลย ใช่ปะเนี่ย มั่ว เดี๋ยวมันต้องขุดเข้าไปวะ อุ้ยอุ้ยมันลุก อุ้ยอุ้ย อ๋อ มันจับพวกนี้เอาไว้เป็นยาม ซอมบี้มันผุดขึ้นมาจากดินด้วยเมื่อกี้ ไปดีกว่า ค่อยมาใหม่ น่าสนใจมาก งั้นเอาไว้เจอกัน บ้าน ไม่ใช่ อะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ เป็ด ไก่ ตีหมดหมูเห็ดเป็ดไก่ อุ้ย หมู่บ้าน ไม่ใช่ อะไรอะ มั่วหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้ บ้านใครไม่รู้ บ้านกูแล้วตอนนี้ โอเค น่าจะไม่สงบสุขเท่าไหร่ อุ้ย อุ้ย ก่อนอื่นเลย ขออนุญาต โอเค ทีนี้ก็ตายของไม่ตกละ เตียง โอ้ สวย ทีนี้ก็เซฟ แล้วก็โดนกูแล้วล่ะ บ้านนี้เป็นบ้านกู ขุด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  สวย โอ้ง่ายอย่างงี้ก็ไม่ต้องทำเตียงก็ได้เนี่ย โอ้ ของ ทอส เมลอนไอ้แตงโมเนี่ยมันกินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เออกินไม่ได้แล้วจะให้กูทำไม ก่อนชั่วคราว ชั่วคราว อันนี้ไปอันนี้ไปนี่ไป เอากับข้าวให้หมดแล้วแหละยังไงตายของก็ไม่ตกก็สบาย ไปผจญภัย นอนก่อน ทำไมมันไม่เช้าสักทีวะ ที่นอนปลอมมันเนี่ย นี่มันไม่เช้าอ่ะหรือมันฝนตกอยู่ โอ้ยกระต่าย ปกติกระต่ายหน้าตาอย่างนี้เหรอ กินได้ไหมเนี่ยกวาง กวางกวาง อย่าให้กูใช้เวทมนต์ได้นะอยู่กันเป็นดงแบบนี้ ขอแบบระเบิดตู้มหมดดงอะ super mega kill แล้วก็เก็บเนื้อไปกินอย่างเงี้ย อุ้ยวิ่งไวยังวะ อันนี้ตกน้ำตกน้ำ นี่ก็ตกน้ำเหมือนกัน โดน เอาไปทำอะไรได้วะ รอ iron wood ไม้ เหล็กสรุปมึงไม้หรือมึงเหล็ก ไอเนี่ยสงสัยมันคืออะไรอะ ลงไปได้ของเปล่าวะ โอเคไม่ได้เลยเลยหลุมดักควายโอ้ ป่าแม่งใหญ่อย่างวะ แต่มันไม่มีตัวอะไรเลยอะ อุ้ยหลุม หนึ่งอุ้ย อีกา ตีเลยตีอีกา เฮ้ย มันหลบได้ มันบินถอยหลังนะมัน ขนอีกา Magic Map Focus ต้องใช้ Glowstone กับ Torch Berry Torch Berry อันนี้คือ อ๋อ อ๋อ นี่คืออันที่เราต้องค้ามันคือหนึ่งใน quest ที่เราต้องทำ โอ้ย อะไรเนี่ย ช่างมันยาวมากไม่อ่าน สมาธิสั้น ว่าปราสาทนี่เหรอว่าวิ่งวนกลับมาที่เดิมวะเนี่ย ไหนบุกปราสาทแม่ง เนื้อม่วงมันขุด วางไม่ได้ อุ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะ อะไรอะช้าง ช้างแด อุ้ยดรอปอะไรอะ คือไร้ประโยชน์ ไม่ค่อยไร้ประโยชน์เท่าไหร่ โดยที่หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะบอกเราเกี่ยวกับวิธีการ
ขุดไม่ได้จริงๆด้วยอุ๊ยเสียงอะไรเอามันโผล่มาอีกแล้ว
ที่จะผ่านบาเรียนี้ไปได้นะครับโดยที่ มันต้องใช้เกล็ดของงูที่อยู่ใน
ช้างแดนี่มันคืออะไรวะแม่ง
สวนนะครับมันตัวอะไรกันแน่วะ สอนกูเรื่องบุหรี่ นิโคติน ทา อ๋อมีสปอต อุ้ย แล้วพี่จะเกิดทันเนี่ย เจ้าของบ้านเหรอ เจ้าของบ้านเหรอ โอ้ มึงให้กูฟังเพลงกลางป่า กล่องเพลงกูยังไม่มีจะฟังเลย มึงอะไรวะ อุ้ย กอง เฮ้ย อะไรอะ แมงมุม แมงมุมน้อย อุ้ย อะไรอะ Charm of Light มึงให้ต้นไม้กูมาเต็มไปหมด แต่กูอยู่กลางป่า สภาพอย่างกูคงจะปลูกต้นไม้ให้มึง อุ้ย อะไรอะ อันนี้ป่าวะ ชัวร์เลย อันนี้แน่นอน คือแม่งลานบอสจัดจัด คือมึงลานบอสแบบ ใช่เลยอะ อันนี้แหละ อุ้ยอุ้ย ไปไหน กินได้วะ โอ้ กินไม่ได้ จดพิกัดแล้วเดี๋ยวมาใหม่ ใครจะรู้ตัวเปล่าอาจจะได้ก็ได้ ไหนวะ งู ยิ่งไม่ค่อยถูกกับงูอยู่ งู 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 อ๋อ นี่คือสวน นากานี่คล้ายๆนาจาปะ มันจะบินได้ปะเนี่ย นาจาบินได้ปะวะ ไม่รู้ โผล่มาเป็นงูจีนอย่างเงี้ย มังกร ใช่ถ้าเป็นมังกรแล้วกู กลับบ้านดีกว่า ไหนวะ เฮ้ย เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันตีเข้า ตีเข้า เฮ้ย เสียงน่ากลัวจังวะ โอ้ย อันนั้น เป็นระดับบอสโดน ไอ้โง่เอาดาบหินหนึ่งอันตัวเปล่ามาไล่ตีอะไร ไม่รู้รันก่อนแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเขามีซิกแซกอุ้ย ว้า เอากูออกไปเอากูออกไปเอากูออกไป อุ้ย มึงออกมาได้ปะเนี่ย โดนกูเจอช่องโหว่แล้ว ออกไม่ได้อะดิ เข้าไป DPS หน่อย ในแรงกว่า 7โอ้ย ข้าวไม่มีแล้ว อาหารหมดแล้ว
ถึงมันออกได้แต่เราก็หยุดมันไม่ได้แล้ว
นี่อะไรอ่ะ
มันก็ตีเราไม่ได้เหมือนกันครับก็เลยต้องยื้อกันนานจนตอนจบก็สภาพ
อ๋อมันคือไอ้ชามอัพไลท์โอ้ยเสียของฟรีเลยดีเงี้ย
อย่างที่เห็น
ครึ่งหัวใจ บ้ากูไม่ใช่สลาคูจะทำยังไงวะ โนดามไม่เออ
โอ้ถ้ำ
ก็อย่างที่เห็นครับ ไปลงเหมืองน่าจะรุ่งกว่า ไอเตี้ยด้วยวะ ช้างแด หนึ่งนะ ก็มาดีครับ ตัวเฮียอะไรตีแล้วดับข้าววะ โอ้วิ่งอย่างไวเลย ทำไมตอนนั้นวิ่งไวเนาะครูแดวิ่งไว ช้างแดโอ้ย กวนตีนวะเนี่ยตีแล้วดับข้าว ช้างไถนา โดนไม่ดีโดนไม่ดี copper ไม่รู้เอาหมด จะมองหน้ากูทำไม มึงมาจากไหนกันเนี่ย
ก็อย่างที่เห็นนะครับ โลกนี้มันไม่มีทรัพยากรอะไรเลย ดูทรงจะต้องกลับไปฟาร์มที่โลกปกติก่อนแล้วค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวผมจะกลับไปฟาร์มก่อนนะครับ เจอกัน part 2อีกทีก็น่าจะต้องฟาร์มเสร็จแล้วแล้วค่อยมาใหม่นะครับ เจอกันครับ